ถึงแม้มาเก๊าจะเป็นเมืองเล็กๆ แต่ที่นี่กลับมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์จำนวนมาก ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกมากกว่า ยี่สิบ แห่ง วันนี้พี่อังจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักมาเก๊าให้มากขึ้น มาเก๊าคือเขตบริหารพิเศษของจีน หรือที่เรียกว่าเมืองแห่งคาสิโนของโลก โดยรัฐบาลโปรตุเกสในสมัยนั้นได้ออกกฎหมายให้คาสิโนเป็นธุรกิจถูกต้องตามกฎหมาย จนมาเก๊าได้รับสมญานามว่าลาสเวกัสแห่งโลกตะวันออก แต่แต่แต่มาเก๊าก็ยังมีหมู่บ้านโคโลอานที่เป็นหมู่บ้านริมทะเลเล็กๆ ซึ่งมีความเงียบสงบและสวยงามมากๆ และที่นี่มีอ่าวทรายสีดำ ซึ่งนักท่องเที่ยวไม่ควรพลาดเหมือนกัน และที่สำคัญไปถึงมาเก๊าห้ามพลาดการชิมทาร์ตไข่แสนอร่อย มีโอกาสให้พี่อังพาทุกคนไปเที่ยวมาเก๊ากันนะคะ ทุกพีเรียดพี่อังมีไกด์มีหัวหน้าทัวร์มืออาชีพคอยดูแลอยู่นะ